ไม่มีชื่อ Augment แม่งไม่มีชื่อ แปลว่าอะไร Augment มนต์ดำเผ่ามนต์ดำคือแบบมึงโกงกว่าปกติมึงเลยไม่มีชื่อ Augment แม่งไม่รู้จะเรียกว่าอะไรครับ ไม่มีชื่อครับบง บง บง นี่ครับแล้วสับตรงนี้ หัวแตกไม่รอด และหากใครนะครับที่ต้องการโปรแกรม Emulator เล่นเกมมือถือบน พี ซี นะครับ ผมแนะนำเป็น LDPlayer นะครับ พาร์ทเนอร์ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการเล่นเกมโทรศัพท์ ต้องการเล่นเกมมือถือบนคอมพิวเตอร์บน พี ซี นะครับ LDPlayer ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ลื่นเร็ว แล้วก็ลื่นไหล smooth มากๆนะครับ เพื่อนๆจะไม่ lag แน่นอนนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราปรับสเปคให้มันตรงกับคอมพิวเตอร์ของเราเนาะ มีเกมมากมายครับผมให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกันเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ หากเพื่อนๆจะเล่น Golden Spatula บน พี ซี นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นใน LDPlayer เนี่ย เพื่อนๆสามารถปรับ shop นะครับ ให้มาอยู่ข้างล่างได้ด้วยนะครับ โดยการที่เราปรับโปรแกรม LDPlayer เนี่ยให้เป็น Tablet View นะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการเล่นเกม Golden Spatula ผ่าน Emulator LDPlayer นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ Description ข้างล่างนะครับผมก็เพื่อนๆสามารถไปกดลิงก์แล้วก็ดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ ผม CurSedzxz นะครับ ก็วันนี้นะครับอยู่กับ gameplay ของเซตสิบห้านะครับธีมอนิเมะนะครับเหมือนเดิมแล้วก็ Encounter ยังอยู่นะครับ ระบบ Encounter ยังอยู่ แล้วก็มีเผ่าอื่นๆนะครับ มาเยอะแยะมากมายแล้วก็มี augment อื่นๆด้วยนะครับ ซึ่งตานี้ผม spoil เลยผมเป็น augment โกงอีกอันหนึงเหมือนกันผมรู้สึกว่ามันโกงแน่ๆนะครับผมต้องการหาว่าผมควรจะเล่นอะไรเพื่อให้ผมได้มีเวลาตั้งบอร์ดมีเวลาคิดบอร์ดนะครับเพราะว่าตรงนี้ยังไม่มี meta นะครับเรายังไม่รู้อะไรเก่งไม่เก่งเราต้องคิดเองก่อนนะครับแล้วผมอ่าน skill ของดาเลียสปั๊บเนี่ยอ่าน trait อ่าน skill ของดาเลียสปั๊บผมรู้เลยว่ามันเป็นตัวแบกอีกตัวหนึ่งได้แน่ๆนะครับมันคือเราเล่นเดเลียส reroll ได้แน่ๆนะครับเพราะว่า trait มันบวก damage บวกเลือดอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็พอผมเห็น skill นะครับพอผมมาชี้ skill ปั๊บนะครับแล้วผมอ่าน skill เห็นว่ามันมี execute ด้วยนะครับเห็นว่ามันทำ damage ให้ tank ทำ damage กับแท้งแรงขึ้นด้วยนะเพราะงั้น carry ได้แน่นอนนะครับเป็นตัวแบกได้แน่นอนเพราะงั้นตรงนี้ผมฟันไปเลยนะครับว่าผมจะเล่นดาเลียส reroll แล้วนะครับเพราะงั้นก็ trait ที่จะลงก็คือตัวของ Heavyweight นะครับเพราะว่า Heavyweight ถ้าเพื่อนๆอ่านทันเมื่อกี้นะครับมันจะบวกเลือดแล้วก็บวก damage บวกอ่าพลังโจมตีตามเลือดเราด้วยนะครับ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ถ้าเราลงที่ หก Heavyweight นะครับ แล้วก็ตัวของ Supreme Cell เนี่ย บวก Damage Amp นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าดาเลียสผมมีครบแล้วนะครับ มีเลือด มีพลังโจมตีกายภาพ แล้วก็มี Damage Amp ด้วย แล้วก็สังหาร Execute ได้ด้วย เพราะงั้นคือมันครบแล้วตัวละครตัวนี้ทั้ง skill ทั้งเผ่าที่มันมี มันทำให้ตัวนี้กลายเป็นตัวแบกได้แล้วแน่ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มี comp เดเลียส reroll แน่ๆ ตอนเปิดจริงนะครับ แต่ว่าจะ meta ไหมต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ ไอตัวของ Supreme Cell เนี่ย ตรงนี้มันก็จะบวก damage amp นะครับ คิดง่ายๆเลย มันจะนับจากตัวละครที่ damage ได้มากที่สุดในรอบที่แล้วก็ถ้าเราเล่นเดเลียสก็นั่นแหละครับ เก่งอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเราเล่นไปถึงสี่ Supreme Cell เนี่ย มันจะกลายเป็นมีตัวที่ทำ damage เพิ่มได้สองตัว เพราะงั้นผมก็เลยคิดว่าผมจะเล่นไคสะกับอ่า Darius นะครับ reroll ไปเลยนะครับ ตอนแรกอยากหา augment ที่มันช่วย reroll ได้นะครับ หา augment เงินทำไม่ได้เพราะว่าเราเล่น reroll ตัว สาม บาทเนี่ยมันต้องมี augment เงิน augment ในการให้เงินให้ช่วย reroll เพิ่มนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ได้มาเป็นอ่ะ Story of Seven นะครับ คิดง่ายๆ มันคือ augment ที่มีเงื่อนไขในการใช้ คือถ้าเราชนะ เจ็ด ครั้งเราจะ cash out ของออกมา แล้วถ้าเกิดว่าเรา cash out อีก เจ็ด ถ้าเราชนะอีก เจ็ด ครั้งเรา cash out ของมันจะขั้นต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าเรา cash out ได้ครบ สาม ครั้งเนี่ย augment นี้จะเวอร์มากๆ แต่ถ้าเกิด cash out ได้ สอง ครั้งก็คือเก่งกว่า augment ทองแล้วนะครับ แต่ถ้า cash out ได้ครั้งหนึ่งผมมองว่าน่าจะขาดทุน เพราะงั้นก็ถ้าจะหยิบมาเนี่ยควรจะหยิบมาตอนที่รู้สึกว่าบอร์ดเราเก่ง เราถึงจะหยิบมานะครับ แต่ว่าณตรงนี้ augment ไอ้ Mesh Wheel กับ Know Your Enemy เนี่ยผมเคยเห็นแล้วนะครับ เราเคยเล่นแล้ว แล้วมันไม่ใช่ augment ที่ทำให้เราเล่นสนุกขนาดนั้นในเซิร์ฟ test เพราะงั้นผมก็เลยตัดสินใจว่าผมเอา augment Story of Seven แล้วแน่ๆนะครับ แล้วก็มันให้แชมเปี้ยนหนึ่ง หนึ่งทอง สอง ดาวมาด้วยนะ ก็คือเรามีบอร์ดเล่นแน่ๆแหละ แต่จะเก่งไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ Crown of Demacia นะครับ มันจะให้ไอเทมชิ้นหนึ่งมาแล้วก็บวก stat แล้วก็ถ้าตัวละครที่ใส่ไอเทมชิ้นนี้ตายคือเราตายทั้งบอร์ดเลยนะครับ มันก็สนุกอยู่เหมือนกัน แต่ว่าผมอยากได้ Story of Seven มากกว่านะครับ เพราะว่าได้ของเวอร์น่าจะเก่งกว่า แล้วก็ได้เป็นการเลนมานะครับ ไอเทมอะไรที่ต้อง slam ก็ slam ไปก่อนนะผมก็เลยเลือกทำเป็นตัวของ Titan Resolve แล้วก็ Even Shroud ไปเลย มันคือของที่จำเป็นนะครับ Even Shroud อะแต่จริงๆแล้วยึดดาบเนี่ยก็อยากจะเก็บไว้ เพราะว่าอยากได้ทั้ง Bloodthirster ก็ได้ Strategist จริงๆก็ก็เก่งนะครับ กับตัว fighter ในในสมัยนี้นะ แต่ว่าไอเทมอะไรที่ slam ได้ต้อง slam ครับ แล้วก็ใช้งานได้ เพราะฉะนั้นหมัดอันนั้นเนี่ยจะเป็น Hand of Justice ไม่ก็ Infinity Edge นะครับ ซึ่งถ้าเราเป็น Infinity Edge เนี่ยก็แอบสำคัญกว่าอยู่เหมือนกัน เพราะว่า damage มันจะได้การันตีว่าพอแน่ๆนะครับ แต่ว่าถ้าเลือกได้ตรงนี้ก็ต้องเป็น Hand of Justice ก่อน เพราะว่ามันยังไม่มีไอเทมดูดเลือดนะ อันนี้ผมบอกแนวคิดการทำไอเทมนะครับ เพราะว่าเวลาเราเล่น comp พวกเนี้ยถ้าเราไม่ได้มีเงื่อนไขว่าเราจะต้องชนะอะไรเงี้ย เรารอไอเทมเป๊ะๆได้ เพราะว่ามันแพ้อยู่ดีอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าอันนี้เราต้องการชนะไงเราเลยต้อง slam ไอเทมไปเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราเลือกอ่า power snack มานะครับ แล้วก็มี power up ที่เป็น max vitality ครับ ใครดูคลิปที่แล้วเนี่ย มันคืออันที่ผมไม่ได้เลือก แต่จริงๆแล้วมันต้องเลือกเนาะตอนเล่นการเล่นเกมที่แล้วนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยตัวของ Darius เนี่ยมันไม่ได้มี skill อะไรที่สเกลกับเลือด แต่มันมี trait ที่สเกลกับเลือดครับ ก็คือตัวของ Heavyweight เห็นไหม มันจะได้เลือดเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เราจะได้พลังโจมตีจากเลือดด้วย ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่ง damage เยอะ แล้วการที่เราเลือดเยอะๆเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวของ หก Heavyweight เนี่ยมันบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมมันบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไอ้ Max Vitality เนี่ยมันบวกเป็นค่าเป็นค่าคงที่เป็นค่า flat นะครับ เพราะงั้นยิ่งเอาง่ายๆว่าถ้าผมลง หก Heavyweight ปั๊บเนี่ย ไอตัว Max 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 Vitality ถ้ามันบวกเลือดผมพันหนึ่งอ่ะ มันจะไม่ใช่พันหนึ่งมันจะกลายเป็นพันห้าร้อยห้าสิบซึ่งมันเยอะขึ้นครึ่งหนึ่งโคตรเยอะยังไงก็เก่งนะครับ เพราะงั้นผมก็เลยหยิบมาเลยนะครับ แล้วก็ Augment ของ Stories of Seven เนี่ย มันโชว์ให้เราเห็นแล้วนะว่าเรามีเท่าไหร่แล้วนะครับเนี่ยครับไอวงแหวนตรงสีเหลืองๆเนี่ยมันก็คือเรามี สอง แล้วเพราะเราชนะมาสองนะครับ ถ้าได้ เจ็ดปั๊บก็จะได้ไอเทมอะไรประมาณนี้นะครับ บอร์ดที่ผมคิดจะเล่นเนี่ยก็คือ หก Heavyweight นะครับ แล้วก็ลง Supreme เพิ่มได้เท่าไหร่ก็ลงตามนั้นนะครับ ที่คิดไว้เป็นเป็นแบบนั้นตอนนี้นะ Star Guardian นี่ผมเห็นคนเล่นเก่งอยู่เหมือนกันนะ แบบดูเป็นดูเป็นอะไรที่ดูเล่นง่ายดีไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ให้ feel คล้ายๆ Anima Squad หมายถึงแบบวิธีการเล่นนะนะแบบลงลงไปไม่ต้องคิดอะไรเยอะเดี๋ยวมันเก่งด้วยตัวมันเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วสับ สับ เหลืออีกสามครั้งเราจะได้ cash out Story of Seven ครั้งแรกนะครับ แล้วมาเจอบอร์ดนี้ครับ ก็ไอเทมสี่ชิ้นที่อยู่ในบอร์ด เพราะงั้นก็แพ้แน่ๆอยู่แล้วนะครับเขามีไอเทมสี่ชิ้น คือเราไม่มีทางชนะอยู่แล้วนะครับ ซอยกูเละเลยครับ เรียบร้อย โดนตัด stick ไปนะครับ อันนี้คือผมพยายามที่จะมาขังมันเอาไว้นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเราฆ่ามันช้าๆเนี่ย ตอนแรกคิดว่าไอตัวของ Max Max Vitality เนี่ย มันจะบวกเลือดให้เรานะครับ แต่ตอนนี้ก็คือพยายามเช็คเลือดอยู่ว่า อ๋อ ในรอบ creep มันไม่บวกนะนะครับ ก็คือในรอบ creep เนี่ย มันมันไม่ได้บวกเลือดให้เนาะ ไอตัว power up ไอ Max Vitality นะครับ ตอนนี้ก็ได้ Champion Duplicator มาหนึ่ง นี่ครับ แล้วไฮไลท์ตรงนี้ครับ มาแน่นอน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ อันนี้คือ augment เก่าๆกลับมาเยอะมากนะ Sunfire Board เคยมีแล้วนะครับ Raining Gold อันนี้ก็อยากได้เงินอยู่เหมือนกันตอนแรก แต่พอเห็น augment อันนี้ครับ ไม่มีชื่อ augment แม่งไม่มีชื่อ แปลว่าอะไร augment มนต์ดำเผ่ามนต์ดำคือแบบมึงโกงกว่าปกติมึงเลยไม่มีชื่อ augment แม่งไม่รู้จะเรียกว่าอะไรครับ ไม่มีชื่อครับ แต่ว่าความสามารถมันคือแชมเปี้ยนของคุณสร้างความเสียหายจริง ห้าเปอร์เซ็นต์ตามระดับดาวของพวกเขา ซึ่งเราจะเล่น สาม ดาวอยู่แล้วเดเรียสหมายความว่าจะทำ damage damage จริงเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่มันทำ damage กับแทงเพิ่ม หกสิบเปอร์เซ็นต์โคตรแรง แทงที่ไหนก็ตามแม่งสับหัวขาดหมดมั่นใจมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะงั้นก็เลยคิดว่าเดี๋ยวค่อยไปหาเอาอีคอนนะถ้าเกิดว่ามันจะฮิตแล้วไม่เก่งสู้ไม่ฮิตดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่ามันไหนๆทั้งที่จะฮิตแล้วก็เอาให้แม่งเก่งบ้าไปเลยเพราะงั้นก็เลยตัดสินใจได้หยิบมาเลยนะครับ augment นี้คือรู้เลยว่าแม่งเก่งแน่นอนนะครับเดเลียสถ้ามันสามดาวนะทำ damage จริง สิบห้าเปอร์เซ็นต์โคตรเยอะลนลานแล้วว่าต้องทำอะไรดีเพราะ augment ที่หยิบมาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเงินเลยนะครับเพราะงั้นก็ต้อง save เลือดกลางๆเกมไปด้วยบ้าง ไม่งั้นก็ augment อันแรกก็จะฟรีไปเลย เพราะว่าเราไม่ได้ cash out ใครเลยนี่ครับต้องทำ Kraken Fury ไอเทมชิ้นอื่นมันต้องเป็นไอเทมชิ้นอื่น ไอหมัดกับผ้าคลุมมันต้องเป็นไอเทมชิ้นอื่นครับที่เป็นไอเทมไอเทมไอเทม key ของตัวของแดเรียสนะเพราะงั้นก็เลยต้องต้องทำ Kraken Fury ไปครับ แต่ว่าทำมาเนี่ยก็เดี๋ยวใส่ให้กับไคสะได้นะครับเพราะงั้นก็ไม่ไม่ได้เสียหายอะไรครับไคสะเป็นตัวกายภาพครับตีตีซอยๆเนี่ย skill ของไคสะมันคล้ายๆเรือบองนะคล้ายๆเรือบองเซตสิบสี่ซึ่งมันคล้ายกับยูมิ เหมือนมันคล้ายคล้ายกับยูมิเหมือนกันเนี่ยเห็นป่ะแบบ skill เป็น projectile แบบเส้นๆเส้นๆอะไรเงี้ยแต่ก็ยังแพ้อยู่นะครับเพราะบอกคนอื่นก็เริ่มโหดแล้วนะครับ โอ้ ไคสะสามตัว shop เดียวกันแต่ละอยากได้ดาเลียสครับเพราะว่าของอยู่ที่ดาเลียสนะครับ ตอนนี้ก็เลยพยายาม roll หาดาเลียสครับคิดว่าจะ roll ไม่ต่ำกว่าเงินสามสิบเท่าที่จำได้จริงๆมันก็ต้องทำได้แค่นั้นมัน roll ลึกกว่านั้นไม่ได้นะครับจริงๆสามจริงๆสามสองก็ต้องหยุดแล้วด้วยไม่งั้นก็ทำเงินคืนไม่ได้นะครับแล้วแม่งไม่เจอด้วยจริงๆกะว่าเจอตัวหนึ่งจะ dupe เลยนะเพราะว่าต้องการสองดาวมากๆนะครับแล้วก็ได้เล่นเป็นสี่เฮฟวีเวทแล้วนะครับตัวของแบชชั่นไม่ได้ buff เดเรียสเยอะขนาดนั้นก็เลยไม่อยากเล่นนะครับแล้วปรากฏว่า ไม่เจอครับ เกมโคตรดวง คือถ้าเจอผมจะผมจะ dupe เลยแน่ๆถ้าเจอ dupe เลยเพราะว่าไม่งั้นมันมันแพ้นะครับแล้วเราจะไม่ได้ cash out augment อันแรกสักทีหนึ่งซึ่งมันไม่เจอไงแต่เรา roll ไว้หกอะครับมันก็เจอยากอยู่เข้าใจได้ แต่ก็เจอให้หน่อยก็ดีเอาจริงอะนี่ครับแล้ว โบ้งตัวอะไรเป็นแท้งโดนสับเละหมดครับ ตัวไหนตัวไหนขึ้นชื่อว่าแท้งคือโดนเราสับพังหมดเนี่ยเห็นปะสับตัวปกติสามร้อยกว่าแต่สับแท้งเมื่อกี้หกร้อยนะ นี่ครับ เละหมด แล้วก็สเกลเลือดขึ้นเรื่อยๆด้วยครับจาก Power Up Max Vitality ไอเทมตรงนี้อยากหยิบดาบที่สุดเพราะว่าอยากได้ Bloodthirst ไอ อี เพราะงั้นใช้ดาบทั้งสองอันเลยครับแต่ถ้าไม่ได้คงต้องหยิบ mana ไอ อี เนี่ยอยากได้มากแต่ว่าต้องทำ Bloodthirst ก่อนเพราะไม่มีไอเทมดูดเลือดนะครับ แต่ damage ก็จะขาดๆหน่อยนะครับนั่งดูว่าเติมตัวอะไรได้นะครับรีซินครับรีซินมันจะมันจะเป็น duelist ด้วยนะได้นะครับคือมันมันเลือกเผ่าได้นะรีซินเท่าที่ผมเข้าใจนะไม่รู้ใช่เปล่ายังไม่ได้เล่นนะครับ แต่คิดว่าเป็นแบบนั้นนี่ครับ Bloodthirst ก่อนเลยครับอยู่แล้วเพราะว่า ไม่มีไอเทมดูดเลือดไงมันต้องทำนะครับ ไปครับ Bloodthirst ครับคาเคนก็ใส่ให้ไคสะได้ครับสองดาว หรือคิดอยู่จะใส่ให้กับเดเลียสก่อนแล้วก็เอาเอเวนชาวใส่ให้กับตัวแทงแทนไม่เอาดีกว่าเพราะไคสะสองดาวแล้วด้วยนะครับไคสะสองดาวแล้วด้วยเพราะงั้นก็ทำ damage ไปเลยเพราะว่าเพราะว่าเดเลียสจะได้มีสามชิ้นที่มันเป็นแบบสามชิ้นดีๆหน่อยเพราะคาเคนจริงๆก็บวก damage อะเฉยๆนะแต่ว่าเอเวนชาวก็เจาะเกาะเองด้วยครับเดินไหลๆเข้าไปมันก็มี stat ด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยก็ไม่แย่นะครับก็กลับมาชนะแล้วเพราะว่ามีไอเทมครบสามชิ้นแล้วนะครับ โบ้ง สับไปโคตร คู damage เดี๋ยวนี่ครับสามขีดหกจะได้ power snack มาอีกอันหนึ่งนะเราจะได้ power snack ตอนหนึ่งขีดสามกับสามขีดหกนะครับก็ใส่ให้ไคสะไปนะครับตัวของไอ้ Ordinary ตรงนี้มันคือต้องไม่เปิด trade นะแต่ว่าเราเปิดแล้วนะครับเพราะงั้นมันก็เลยไม่ได้นะครับส่วนไอตัวของ Greater Force ตรงนั้นก็คือเราได้ความคูณความแรงทุกครั้งที่ไล่แต่ว่าไอเทมเราไม่ได้เยอะมันไม่ได้ไล่บ่อยนะครับเพราะงั้นเวลาไล่แล้วเอาให้ไล่แรงๆดีกว่าก็เลยหยิบเป็นตัวของ Bullet Bullet Hell มานะครับก็เอาง่ายๆก็ skill แรงขึ้นนิดนึงแหละนะครับเพราะว่ามันปล่อยเยอะขึ้นนะนะอันนี้เป็นเผ่ารวยนะของเซตนี้นะครับ คริสตัลอะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่คล้ายๆคล้ายๆ Heartsteel พอมันสามชิ้นปั๊บมันก็เอาแล้วไงไอเทมคือตอนแรกมันแค่มีไอเทมดูดเลือดไว้แค่นั้นแหละมีไอเทมดูดเลือดปั๊บมันก็เอาให้แหละต่อให้มันดาวเดียวเพราะเลือดมันเยอะขนาดนั้นเห็นปะมันเผ่ามันเปิดเผ่ามันบวกเลือดแล้ว max max vitality ก็บวกเลือดแล้วก็บวกเลือดแล้วก็บวก damage อีกจากเฮฟวี่เวทอีกตัวแม่งเก่งแน่นอนเว้ยเดเลียสอ่ะขอให้ร้อยฮิตเถอะนี่ครับแล้วครบแล้วครับเก็บแล้วครับครบเจ็ดแล้วนะดีครับได้เทมมาไอ้ augment เนี้ยมันล้อดราก้อนบอลมาแบบว่าไม่ใช่ล้อแบบล้อเลียนหมายความว่าล้อแบบว่า inspire มาจากดราก้อนบอลนะก็คือเก็บลูกแก้วให้ครบเจ็ดลูกนะครับแล้วก็ขอพรได้ขอพรกับเทพมังกรได้นะครับก็เลยครบเจ็ดอันอ่ะเพราะว่าไม่งั้นมันคงไม่ทำเอฟเฟกต์ให้มันมีวงแหวนล้อมรอบเจ็ดอันหรอกนะครับธีมมันเป็นธีมอนิเมะด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ต้องหาดาเลียสสองดาวให้เจอครับดาเลียสสองดาวป๊อปปี้อากาลิครับอากาลิเป็น Supreme Cell ป๊อปปี้เป็นเป็นเฮฟวี่เวทตรงเนี้ยถ้าได้ป๊อปปี้ก็เป็นหกเฮฟวี่เวทไปเลยนะครับเก่งมากแต่ว่าเราไม่เจอเราเจอเป็นอากาลิแทนก็เลยโอเคงั้นก็ได้เป็นสี่ Supreme Cell ไปนะครับไคสะเราก็จะเก่งขึ้นแล้วด้วยนะไททัน Infinity Edge แต่จริงไททันเนี่ยไม่ได้อยากออกนะอยากออกแทนอัลติสมากกว่า อันนี้กำลังคิดอยู่ว่าทำอะไรดีนะครับ แต่ว่าอ่าน skill ไคสาแล้วเนี่ยมัน mana น้อยๆ มันอยาก cast แล้วก็เรามี Kraken Fury แล้วเพราะงั้นล็อตอันนั้นเนี่ยคาถานั้นเนี่ยต้องเก็บไว้ทำกุนซูนะครับ เพราะงั้นก็เลยทำเป็น Sunfire Cape ไปแทน ซึ่ง Sunfire Cape ก็ไม่ได้แย่ เพราะว่าถ้าเราทำโมเดลโลเราเราไม่มีตัวถืออยู่แล้วนะครับ ตัวข้างหลังมันไม่ได้มีตัวถือไคสาไม่ใช่ตัว skill เอ โอ อี นะเป็นตัวตี single target แล้วก็เป็นตัว เอ ดี ด้วยไม่ได้อยากใส่ของเวทครับ เพราะงั้นก็ทำ Sunfire Cape ไปคุ้มอยู่แล้ว และตรงนี้ก็คือเงื่อนไขเราคือครบแล้ว ถ้าเราฮิตสามดาวเราชนะแน่นอน ไม่ไม่แน่นอนหรอก ถ้าเราฮิตสามดาวบอร์ดเราเก่งแล้ว เพราะว่าเรามี augment อันที่ สอง มาแล้ว ซึ่ง augment อันแรกเนี่ยมันก็ถ้าเกิดว่าจะใช้ให้มันคุ้มค่ายิ่งขึ้นเราก็ต้องฮิตแล้วก็บอร์ดให้เก่งยิ่งขึ้นนะครับ เพราะงั้นตรงนี้ก็คือหา augment ที่ช่วยในการ reroll อยากได้ augment เงินอยากได้ augment reroll ซึ่งตอนแรกเนี่ยไม่กล้าหยิบไอ้ augment อันนี้เพราะว่ากลัวว่าบอร์ดเราอ่อนแล้วจะไม่ชนะนะครับแต่ว่ามันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเพราะถ้าเราไม่มี augment ที่ช่วยในการ boost เงินเลยเนี่ยเราไม่สามดาวแน่นอนนะครับเพราะว่าดาเลียสเราน้อยมากๆนะเรา roll หาดาเลียสเยอะมากแต่ว่าเรายังแทบไม่มีดาเลียสเลยนะครับเพราะงั้นเราก็เลยจำใจที่จะต้องหยิบมา แล้วก็พยายาม roll ให้ดาเลียสสองดาวให้ได้ เพื่อที่จะการันตีว่าเราจะสามารถเก็บเงินได้นะครับซึ่งแม่งไม่เจอไงเพราะงั้นก็เลยต้อง dupe ครับเกมโคตรพอเราหยิบ augment อันนี้มาใช่ไหมที่นั่นมันต้องฆ่าได้ถึงจะได้ถึงจะได้เงินเพราะงั้น item อะไรก็ตามต้อง slam แล้วครับ slam slam ไปก่อนครับอะไรก็ตามทำให้มันเก่งขึ้นหรือฆ่าเพิ่มได้ตัวหนึ่งก็ได้เงินเพิ่มขึ้นมา สอง บาทก็อาจจะส่งผลกับเราครับเนี่ยเหมือนถ้าเราไม่ slam Guard Break เมื่อกี้เราก็จะไม่ได้ฆ่าเจตัวสุดท้ายแล้วก็จะเงินก็จะลบไปสองนะครับซึ่ง Guard Break ก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ถามว่าอยากได้ไหมไม่ได้อยากได้นะ roll ไปต่อครับตรงนี้คือต้องการไคสะสามดาวมันขาดตัวเดียวเจสเนี่ยเป็นตัวสามบาทนะจริงๆต้องใส่แทนอะไรสักอย่างหนึ่งนะไม่รู้ผมเปลี่ยนหรือเปล่านะยืนข้างบนเพื่ออะไรอ่ะลงไปเลยครับเจสเป็นเฮฟวี่เวทนะมันต้องแทนสักตัวหนึ่งหรือเปล่าเออแทนแทนไปเถอะเอออาร์ทอกหนึ่งบาทครับแทนอาร์ทอกไปนะครับแต่ item ที่อยากได้ที่สุดตรงนี้คือกุนซูนะครับแต่ก็ไม่ได้อีกแล้วนะก็เลยรู้สึกว่าหยิบหยิบอะไรวะหยิบเทียเหรอไม่รู้หยิบมาทำไมเหมือนกันครับจำไม่ได้นะแต่หยิบหยิบมาเนี่ยอาจจะแพงๆแล้วก็ตัดตัดคนอื่นเขาไปแต่อยากได้กุนซูตรงเนี้ยเพราะว่ามี Kraken Fury แล้วนะครับมัน combo กันแล้วก็ไคสาจริงๆแล้วยิ่งยิ่งยิ่งเก่งตั้งแต่ต้นเกมมันจะเก็บ stack นะแต่ว่าเราเน้นดาเลียสก่อนไงต้นเกมมันก็เลยแย่งค่าไปหน่อยนะครับคือไคสะยิ่งฆ่าเยอะยิ่ง damage แรงนะมันเก็บ stack เหมือนชาโคนะครับคิดได้ง่ายเหมือนชาโคในไซเบอร์ซิตี้นะครับเพราะงั้นตรงเนี้ยแผนก็เลยเปลี่ยนเลยนะครับตอนแรกคิดว่าเวลเจ็ดจะเล่นหกเฮฟวีเวทกับสอง Supreme แต่ว่าพอไคสะมันสามดาวก่อนเนี่ยก็เลยต่อให้เจอป๊อปปี้ก็จะต้องเล่นสี่ Supreme มาไว้อยู่เพราะว่าไคสะเป็นตัวแบกแล้วนะครับเพราะมันสามดาวอันนี้คือวิธีคิดระหว่างเกมมัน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 อาจจะเปลี่ยนไปได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเรามีอะไรต้องการอะไรหาอะไรอยู่ได้อะไรมาแล้วหรือยังอะไรแบบนั้นนะครับ เพราะถ้าเราถอดเป็นหกเฮฟวีเวทเนี่ยเดเลียสเก่งขึ้นแต่ไคซาอ่อนลงซึ่งณตอนนี้ไคซาสามดาวแต่แต่ว่าดาเลียสสองดาวอยู่เพราะงั้นก็ต้องชั่งน้ำหนักดีๆครับแล้วก็เราลงคูบุโกะไปเนี่ยมันได้ความทนทาน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับจากเผ่าไอ mentor เนี่ยนะมันเก่งนะเนี่ยบอร์ดเนี่ยเอาจริงๆปะมันโคบุโกะมันเป็นมันเป็นไอ้นี่ด้วยมันลงแล้วมันได้ถึกขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เลือดแม่งบวกขึ้นมาอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามันแต่มันต้องสามดาวก่อนถึงจะเก่งอ่ะคือแม่งไม่สามดาวแต่ดูดิขนาดมันสองดาวนะเลือดมันยังเยอะมากๆเลยนะครับดาเลียสมันเป็นเลือดเป็นเป็นบาร์โค้ดแล้วน่ะดูดิเห็นปะไอ้ดาเลียสตัวนั้นอ่ะแล้วสับแล้วสับไม่หยุดราคาได้แล้วสับไม่หยุดไม่ขี้เนี่ยถ้ามันเป็นแนวพลาสติกมันจะขี้เว้ยไม่อกี้มันไม่ขี้ สับ นี่ไงไคสะ damage เยอะกว่าแล้วนะ เจ็ดพัน กว่า สามดาวนะครับ ของ สองชิ้นพอ กุนซูครับหยิบไม่คิดเลยครับไคสะตัวนี้ แล้วพอมาเป็นกุนซูปั๊บ พอมันสามดาวปั๊บ รู้สึกว่าอยากได้กันเบสครับ รู้สึกว่าอยากออกกันเบสมากๆนี่ครับป๊อปปี้มาแทนก็ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน Supreme Cell ออกนะนะครับเพราะว่าไคสะมันแบกแล้วนะครับ รู้สึกว่าอยากได้กันเบสมากๆนะครับ ก็เลยใส่ไปเลยเพราะว่ากลัวกลัวไคสะตายก่อนเพราะว่ามันเป็น scaling แล้ว item เซตนี้เป็น item scaling แล้วมันคือคอกเมาแหละนะครับตอนเนี้ยแล้วก็เลยจะใส่ ให้กับเจสนะครับเจสเป็น fighter แต่ว่าหล่อนะครับไปใส่ให้คูบุโกะแทนคูบุโกะเป็นตัวแทงนะแต่ก็ทำ damage เหมือนกันนะคูบุโกะก็ทำ damage เหมือนกันนะครับแต่ว่าจริงอยากใส่ให้เจสมากกว่าเพราะเจสสามดาวเอ้ยเจสสามบาทแล้วก็เป็นตัว fighter นะครับแต่ว่าใส่คูบุโกะไปแล้วก็ไม่เป็นไรช่างมันนะครับนี่แล้วดูมันดูมันทุบดิดาเดียสโคตรฟินเนาะแม่งทำ true damage ด้วยกูจะรั่วแล้วมันทำ true damage ทั้งทีมเพราะมันเป็น augment stun ด้วยนะคูบุโกะเหมือนเดิมนะเวลาเล่น fighter นะครับผมยืนฝั่งซ้ายสุดแต่ส่วนใหญ่เพราะว่ามันมีโอกาสเข้าไปข้างในได้บ่อยที่สุดก็แทบก็ไม่ได้ขยับไม่ใช่ไม่ใช่แทบไม่ขยับไม่ขยับจังหวะแบบจังหวะจะเหลือแบบจังหวะจะดู position อีกฝั่งได้เพราะว่าถ้าเจอหลายคนอ่ะไม่รู้จะเจอใครก็ยืนซ้ายสุดไปเลยนะครับนี่ครับแล้วดาเลียสขาดสองตัวครับดาเลียสขาดแค่สองตัวเท่านั้นครับไม่น่ายากครับตรงนี้ roll ไปเรื่อยๆครับเจสขาดตัวเดียวครับเดเลียสขาดเจออากาลิสองดาวก่อนครับแต่ไม่ได้สนใจนะไม่ได้ทำของมาอากาลิเซตนี้เป็นเวทนะครับอากาลิเป็นตัวเวทนะ แล้วเจสสามดาวไปเลยครับส่วนดาเลียส ขาดตัวหนึ่งแต่เงินสิบบาท roll ต่อไม่ได้แล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดว่า roll ต่ำกว่าเงินสิบบาทเนี่ย จะสวย จะเงินจะเงินจะไม่ฟื้นนะครับเงินจะฟื้นยากนะครับแต่มันต้องฮิตแล้วนะจริงอ่ะเพราะว่าเราอยากชนะต่อเนื่องเรื่อยๆด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอบ้านที่ติด last stand แล้วครับ แต่ว่าแต่ว่ายังไหวไง พอเขาใช้อาร์ดีถือของนี่ครับไปก่อนเลยครับ ครับสี่ครับเดิมพี่ดอสยังอยู่นะพี่ดอสคือเลขสองเก้านะครับ เอาอะไรวะจำไม่ได้เหมือนกันนะว่าจะหยิบอะไรนะครับแต่ว่าอยากได้ Warmog สุดแหละแต่มันหนึ่งบาทไงไม่รู้เอาเปล่านะหรือว่าเอา Warmog นะครับอืมเพราะของแท้งขาดชิ้นหนึ่งการที่เราใส่ Warmog เนี่ยมันจะได้เลือดเยอะขึ้นมากๆซึ่งเราเล่นสี่ Heavyweight ซึ่งเลือดมันให้เป็นเปอร์เซ็นต์เพราะงั้น Warmog ชิ้นเนี้ยมันจะให้เลือดเยอะกว่าปกติเยอะมากๆเพราะงั้นผมเลยอยากใส่กับตัวที่เลือดเยอะที่สุดแบบมากๆต่อให้มันจะไม่ได้ complete item สามชิ้นก็ตามแต่ถ้าผมใส่ Warmog ให้คูบุโกะโอเคไอคูบุโกะตัวนี้ได้เลือดเยอะกว่าจริงเก่งกว่าเยอะมากๆแต่ประเด็นก็คือไอ้ป๊อปปี้ของผมเนี่ยมันถือของ utility ไว้สองชิ้นก็คือ Sunfire Cape กับ Even Shroud เพราะฉะนั้นผมต้องการให้ไอ้ป๊อปปี้ตอนเนี้ยอยู่ให้ยาวที่สุดเพื่อที่จะ proc Sunfire Cape เพื่อที่จะ proc Even Even Shroud ให้กับเดเรียสนะครับเพราะงั้นก็เลยจำใจใส่ให้กับป๊อปปี้ไปซึ่งจริงๆแล้วใส่ให้คูโบโกะคูโบโกะจะถึกกว่าเยอะมากๆแต่แค่ว่าไอเทมสำคัญสำคัญสองชิ้นมันมาอยู่กับป๊อปปี้ถ้าไอเทมสองชิ้นเนี้ยไม่ใช่ Sunfire Cape ไม่ใช่ Even Shroud ผมใส่ Warmog ให้กับคูโบโกะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อให้ไอเทมมันจะแยกเป็นสองชิ้นสองชิ้นก็ตามนะเพราะว่าคูโบโกะมันสามดาวมันเลือดเยอะกว่าเยอะมากนะครับแต่ว่านั่นแหละด้วยความที่ต้องการ Sunfire Cape กับ Even Shroud ให้มันอยู่นานยิ่งขึ้นก็เลยต้องใส่ Warmog ให้ป๊อปปี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ต้อง roll ต่อเพราะว่าผมมีหกดวงดาวแล้วนะครับก็คือผมเก็บลูกแก้วมังกรได้หกลูกแล้วขาดอีกแค่หนึ่งลูกก็เลยอยากให้มันสามดาวไปเลยเพื่อให้มันฮิตแล้วก็จะได้ cash out ขั้นที่สองของ Story of Seven นะครับแต่ว่าแม่งไม่เจอไงแต่ไม่เป็นไรนะครับเราเข้ามาล้วงได้เหมือนเดิมนะครับแซบๆยืนฝั่งซ้าย ซ้ายผ่านตลอดนะครับแล้วก็ไคสะก็ scaling มาครับเป็นตัว scaling คือเวลาเราเล่นบอร์ดพวกที่มันเป็นบอร์ดแบบว่าหก bastion ที่มันเป็นบอร์ดถึกที่มันถึงระดับหกอ่ะการที่เรามีตัว backline ที่ scaling ได้เนี่ยมันดีมากๆนะครับเพราะงั้นผมก็เลยรู้สึกว่าไคสะถ้าเล่นบอร์ดนี้ออกบิวนี้ไม่ได้แย่ไม่ได้ไม่ได้จำเป็นต้องไป burst damage ใส่ใครเพราะว่าตัว burst damage มีอยู่แล้วนะครับแล้วแล้วก็ได้ได้ Master Rework มาจากการ cash out มังกรเจ็ดลูกไอไข่มังกรเจ็ดลูกเมื่อกี้นะครับแล้วก็ทำเป็น Bloodthirst นะครับจริงๆแล้วอ่ะผมอ่ะอยากทำอยากทำ ไอ อี แสงเพราะว่าอัตราคีไม่พอถ้าเออเกิด ไอ อี แสงเนี่ยอัตราคีจะพอแล้วคือ skill คีทุกครั้งแล้วแต่ว่าผมรู้สึกว่าไคสะมันเป็นตัวแบกด้วยแล้วเพราะงั้นถ้าเกิดว่าเป็น Bloodthirst แสงเนี่ยมันถึกขึ้นแล้วมันได้มันได้โล่เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดซึ่งเราเล่นเฮฟวี่เวทด้วยนะครับเพราะงั้นมันก็เลยรู้สึกว่าโอเค Bloodthirst แหละ damage อาจจะไม่จัดจ้านเท่ากับเท่ากับ Infinity Edge แสงแต่ว่าโดยรวมบอร์ดจะเก่งกว่าก็เลยทำ Bloodthirst แสงนะครับตรงนี้นะครับจะขึ้นเวลแปดนะครับแล้วก็คิดว่ามันยังใส่หก Heavyweight ไม่ได้ก็เลยจะใส่ Duelist ไปแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเผ่า Mentor แม่งใส่ได้แค่หนึ่งไม่หนึ่งก็สี่ไปเลยซึ่งผมไม่รู้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยใส่ Mentor ไปเนี่ยไอ้ลุงเนี่ย มันกลายเป็นมันเป็นเผ่า Mentor ด้วยเพราะฉะนั้นทีมผมเนี่ยไอความอดความทนทาน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันหายไปแล้วนะครับแต่ผมไม่เห็นนะตอนแรกอ่ะไม่รู้ว่าเห็นตอนไหนเหมือนกันแต่จำได้ว่าเห็นแต่เพิ่งมาเห็นว่าเอ้ามึงต้องหนึ่งมึงต้องลงแค่หนึ่งหรือสี่เท่านั้นหรอนะครับก็เลยบอร์ดก็จะอ่อนลงไปหน่อยช่วงนี้นะครับแล้วก็เจสสามดาวครับไม่มีอะไรดีไปกว่าตีฟโกฟแล้วนะครับแล้วก็ตัวของ item เนี่ยถ้าเกิดว่าถอด item ออกมาให้กับคูบุโกะ item มันก็จะแยกเพราะว่ามันมี item damage ชิ้นหนึ่งก็เลยต้องก็เลยต้องจำใจใส่ item tank เซตนี้ให้กับป๊อปปี้ไปก่อนแล้วก็หวังว่าเดี๋ยวมันจะสองดาวให้นะครับอันนี้ก็เล่นเผ่าอะไรก็ไม่รู้นะผมไม่รู้เผ่าชาวบ้านเลยนะนี่ผมบอกไว้ก่อนนะครับไม่รู้เผ่าชาวบ้านเลยนะเล่นแค่เผ่าบอร์ดตัวเองเดียวเลยครับนี่ครับแล้วสับแล้วสับนี่สับเนี่ยเมื่อกี้มันไม่ขี้เว้ยแต่ว่ามันติดเอลนะอยู่ดีนะแต่มันไม่ขี้มันส่งผลนะเนี่ยเนี่ยขี้อยู่ ขี้อยู่โอเคแต่นี่ติดแทง แล้วไคสะก็เอาให้แล้วเพราะมันเป็น item item แบบเนี้ย มันมันตีแรงอยู่แล้วมันอยู่ได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมเห็นแล้วนะครับผมเห็นแล้วนี่ผมกำลังชี้อยู่ว่าเฮ้ยมึงเกินนี่หว่านะครับก็เดี๋ยวตาหน้าออกแล้วนะครับนี่ครับแล้วยืนทางซ้ายได้ยืนทางซ้ายได้ไหลตลอดครับดาเลียสสับไปเลยครับตรงนี้โบ้ง โบ้ง โบ้ง นี่ครับแล้วสับตรงนี้ หัวแตกไม่รอดนะครับตรงนี้ก็คือเก็บเงินขึ้นเลเวลเก้าเพราะว่าจะลงหกเฮฟวีเวทนะครับอันนี้ไออูเดียจะสะจะสองดาวนะครับแต่ว่าไม่เอานะครับติงตองเพราะว่าเราต้องการเจ็ดเนี่ยแล้วก็เราก็เช็คว่าความทนทานกลับมาหรือยังครับ แล้วตานี้เจส item เป็นของเวทแบบลั่นๆเลยเพราะงั้นน่าจะเก่งนะแต่ไม่รู้ไหวหรือเปล่านะครับแล้วนี้สับมาหน่อยนึงนะครับ <coughs> ปึ้ง แล้วไหลครับแต่ damage โคตรแรงเลยนะบอร์ดพี่ดอทอะไม่รู้เผาอะไรเหมือนกันนะครับ สับ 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 แล้วโดน damage โคตรเยอะสับตายสับต่อนี่โคตรๆเลยครับเช็คอีกทีหนึ่งเอ้า กายภาพนี่ <laughs> เช็ค เช็คไอ้นี่อีกทีหนึ่งเอ้าเป็นตัวกายภาพนี่แล้วเมื่อกี้ได้ของเวทแล้วดีใจเฉยอันนี้เห็นพี่ดอสจะจะทำสามดาวนะครับแต่ว่าเราคงไม่ซื้อดักในเซิร์ฟ test อะครับเพราะว่าถ้าพี่ดอสได้มันก็คือ footage พี่ดอสนะ อ่าเจอแล้วนะครับเปิดเทออกมา item tank ชิ้นหนึ่ง มีครับไปครับ Crown Guard ไม่เอาครับเอาสปิริตพิเศษแทน Crown Guard เก่งกว่านะทำไมถึงหยิบแต่เข้าใจแหละเลือดเยอะแล้วมันฮิวเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมล่ะครูเข้าใจได้แต่ว่า Crown Guard เถอะเพราะว่าเออแต่เลือดมันฮิวเยอะไงเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะก็เยอะป่ะแต่ว่ามันไม่ได้ใส่อยู่กับตัวที่มันเป็น Warmog ไงใช่ปะล่ะ เพราะว่า Steadfast อ่ะเอาจริงถ้ามันเป็น Crown Guard มันได้โล่เก่งกว่าไอฮิวมันไม่ไม่ได้ฮิวหรอกตายหาไปแล้วอยู่ไหนแล้วน่ะนั่นไงจะตายแล้วน่ะเห็นปะ Crown Guard เก่งกว่าถ้ามันเป็น Warmog อ่ะ แล้วแล้วสปิริตก็อาจจะเก่งกว่าแต่อันนี้มันเก่งครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับไข่ทองคำผมต้องการอีกสอง turn นะกว่าจะฟักนะครับ แต่ไม่ฟักไงไอ item ฝั่งซ้ายเนี่ยไอที่ไอไอที่ถอดผลไม้ปีศาจเนี่ยที่มันเห็น bug bug เนี่ยจริงมันแค่ bug นะจริงๆแล้วมันคือมีแค่หกอันนะครับแต่มันเป็น visual bug นะครับ คือไอไอหกอันนั้นมันแยกกันเฉยๆแต่จริงๆมันมีแค่หกอันนั่นแหละนะครับ สับ สับ ยังไง สับ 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 แตก ก็เรียบร้อยนะครับแพ้ไปสองตาก็เลือดเหลือสี่แล้วนะครับก็ยากหน่อยแต่ Twisted Fate กับบรอมพี่ดอจะสามนะปัญหามันคือเวลาเราสับเนี่ยพอมันสับปั๊บมันสับไม่ตายครับแล้วก็ต่อให้เราจะมี Titan Resolve กันสถานะหรือถึกแค่ไหนมันไม่ได้ส่งผลกับ fight เราเลยเพราะว่า damage มันขาดมันไม่ได้ขาดความถึกมันขาด damage มันต้องการ damage ที่ปิดจบในทีเดียวแล้วบางครั้งมันไม่คีเนี่ยมันส่งผลซึ่งก็เลยเปลี่ยนมาเป็น Striker Fall แทนนะครับเพื่อให้มันเพิ่มโอกาสคีด้วยนะครับแล้วก็ได้ damage เพิ่มขึ้นนี่ก็เปลี่ยนของแก้เกมดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่าเพราะว่า damage มันขาดครับมันไม่ได้ขาดถึกมันไม่ได้โดนซีซีมัน damage ไม่พอแค่นั้นเลยแล้วก็เลยเปลี่ยนเป็น Striker Fall มาแล้วก็บึ้มบึ้มแรงขึ้นครับตรงนี้ดูดีขึ้นเยอะมากบึ้มนี่ครับสับไปก็คือดูดีขึ้นเยอะมากพวกตัวแบบกิกกี้ตายกันไวครับแล้วเราก็ไปข้างหลังต่อนี่ครับแล้วเชนทีเดียวปั้งเก่งขึ้นเยอะมากตรงนี้นะครับเพราะว่ามันมันขาด damage ครับคือถ้าเราสังเกต fight เวลาเราเล่นเนี่ยเราเราเราจะเห็นว่ามันแพ้เพราะอะไรชนะเพราะอะไรเพราะงั้นตรงเนี้ยขาด damage แค่นั้นแหละนะครับก็เลยเปลี่ยนของ damage มาใส่แทนนะครับมันให้อัตรา critical ด้วยแหละใช่ปะถ้าจำไม่ผิดอะนะก็เลยว่าโอเคถ้ามันมันจะได้การันตีว่ามันคีแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้ว turn นี้ถ้าเราชนะแล้วพี่ดอทไม่ตายเราจะได้เก็บไข่มังกรเจ็ดลูกครั้งที่สามแล้วก็ cash out ออกมาอีกอันนึงนะครับนี่ครับมันจะมันจะ item มันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะตามที่เขาเขียนไว้นะครับนี่ครับแล้วดาเลียสไปข้างหลังแล้วสับทีเดียวตายหมดพอ item เปลี่ยนมาแล้วครับ นี่ครับคนละเรื่องเลยพอแบบพอเปลี่ยน item ปั๊บคือคนละภาพเลยครับ damage มันขาดไงเพราะงั้นผมถึงบอกว่าไททันน่ะไม่ชอบถ้าเกิดใส่ให้ตัวละครแบบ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 เนี้ยไม่ชอบไม่ชอบใส่ไททันนะครับ เราได้เงินมาจำนวนมหาศาลแล้วก็ได้ Golden Remover แล้วก็ไอเจ้าแสงครับ นี่ ของแท้งสามชิ้นสามดาวลั่นๆสับทีเดียวหาย มี true damage ด้วยนะครับ แล้วก็สับแท้งแรงด้วย ดูดิ ตัวแม่งโคตรโกงอ่ะ มัน meta แน่นอนนะเว้ย ถ้ามัน low hit hit หน่อยอ่ะ นะครับ อ่ะเกาะที่หนึ่งไปนะครับ โคตรโหด Augment True Damage แล้วก็ Augment Story of Seven นะครับ แล้วก็ตัวของดาเลียสโหดมากนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ผิดพลาดประการใดลิ้นพันก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมอัดคลิปตอนดึกมากเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เอาไว้ด้วยนะครับ ว่าชอบหรือว่าอยากให้ทำคลิปแบบนี้อีกก็บอกได้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับเจอกันจ้าแล้วทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆ